เขาเริ่มจากเขาสูง ฝ่าเส้นทางหินชัน และต้องต่อสู้กับแมงมุมยักษ์ จากนั้นก็ล่องลอยในทะเล และถูกโจรสลัดไล่ล่า จนเอาชีวิตไม่รอด ก่อนเข้าสู่แดนน้ำแข็ง แล้วจึงพลัดสู่ทะเลทรายที่ร้อนระอุ แต่เขายังคงไม่หยุดก้าว ถึงแม้จะสูญเสียทุกอย่างไปแล้วก็ตาม จนสุดท้ายก็ถึงจุดหมาย แม้ร่างกายจะว่างเปล่า แต่หัวใจยังคงเต็มไปด้วยความหวังใหม่
โอเค หมู่บ้านจระเข้ ข้อดีของที่นี่คือไม่มีหมีนะครับ ข้อเสียคือมันมีจระเข้เนี่ยแหละ แต่ก็ พอได้อยู่นะ เพราะว่ามัน เดินช้ากว่าหมีเยอะ เอาล่ะ เอาล่ะ อย่างแรกก็ต้องหาอุปกรณ์ก่อนสินะ ต้องหาฟินอีกแล้ว เรียกได้ว่า โอ้ย นี่อะไรอะ พริก เหรอ ว้าว ปลูกได้เหมือนเบอร์รี่เลย โอเค งั้นก็ ปลูกเก็บไว้เยอะๆครับ จะได้มีอาหารกิน บอกเลยที่นี่จะอยู่ยาวอย่างแน่นอน ไม่เริ่มใหม่แล้ว ก็ไม่ตายง่ายๆแบบนั้น อย่างน้อยๆถ้าตายก็ต้องเซฟไว้ก่อนอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรแถวนี้ก็ลงไปเก็บฟินดีกว่า อ่าฮ่า ถือว่าดี เพราะว่าขุดชิ้นแรกก็คือได้มาเป็นฟินเลย ไม่ต้อง ทุบหลายรอบ เอาล่ะ ต่อไปก็กิ่งไม้จระเข้ โอเค หมี นี่จะมีหมีใน ที่นี่อีกแล้วเนี่ย ปกติหมีไม่น่าจะอยู่ในเขตร้อน เขตสะวันนาแถวนี้นะ อ่ะ สองอันก็พอละ กิ่งไม้ เอา เดี๋ยวหาก้อนหินก่อนนะครับ นั่นเนี่ย ก้อนหิน ปอก ก็ทำมีดนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย อย่าจะทำอะไรจระเข้ โอเค โอ้ย เอาเป็นว่าทำขวานกันแล้วกัน เฮ้ย ไอ้เปิดประตูให้มันเข้ามาทำไม เจ้าวิลเลเจอร์ แขนแบบแขนขาไปหมดละตอนนี้คือผมสู้กลับไม่ได้เลย เพื่อ โอเค ฮะ จระเข้ เกือบโดนงาบละ บ้านหลังนี้ใช่ไหม ใช่ ไอ้กบ เป็นแค่กบแท้ๆ นี่ไง โอเค ขวาน จระเข้ไปหรือยัง กี้เองไง เปิดประตูให้กบเข้ามาตี เฮ้ย จะแลกอะไรบ้างเนี่ย เนื้อเป็นเอมเมอรัลเหรอเนื้อซอมบี้ด้วย ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ งั้นฉันจะไว้ชีวิตแกก็แล้วกันนะ เอาล่ะไปดีกว่า โอ้โน โอเค ต้องถอยกลับไปอ้าว คือก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่หรอกแต่ว่า มันเข้ามาตีแบบนี้เลยเหรอ คิดว่ามันจะเป็นแบบว่าพวกสัตว์เป็นมิตร คงไม่มีตัวอะไรเป็นมิตรหรอกในเกมนี้นะ ไม่ นี่มันห้องฉัน โอเค เราได้ขวานแล้วไปตัดไม้ดีกว่า ว้าว นั่นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เอาละแถวนี้ไม่ค่อยมีไม้เท่าไหร่ มีต้นสองต้นเอง แต่ว่าเป็นต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็ การมีต้นไม้แบบนี้มันดูสวยมากเลย แบบว่าไม่อยากจะตัดเลย อยากจะเก็บเอาไว้ ไอรอนโกเลมอ่ะ ธรรมดาสินะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปตัดต้นไม้ตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้มีอยู่สองต้นใกล้กัน มันดูเกะกะเกินไป มีแบบว่าต้นเดียว ใหญ่ๆแบบเนี้ยดูดีอยู่ละ สองต้นติดกันนี่ไม่ แต่จริงเราจะตัดทั้งต้นได้หรือเปล่า ต้นมันใหญ่มากเลย ผมว่าน่าจะตัดได้แค่ เสี้ยวหนึ่งของมันแล้วมั้ง คงไม่ได้ตัดทั้งต้นนะ เพราะว่ามันต้นใหญ่เกินไป ถ้ามีอุปกรณ์ที่สามารถตัดไม้ทั้งต้นได้ ก็คงจะดีนะ ก็เป็นแบบ เฮ้อ โอ้ ร้อนด้วย โอเค เราได้ไม้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำแยกดีกว่า ไหนๆก็ลงมาในถ้ำละ ต้องขุดหินขึ้นไปสักหน่อยนะ โชคดีที่ถ้ำนี้ดูท่าจะปลอดภัยพอสมควร ไม่ได้มีตัวอะไร นี่น่าเป็นทางขึ้นไปข้างบนได้ เดี๋ยว ค่อยขึ้น ขุดอะไรไปสักหน่อย ผมจะเห็นถ่านแถวนี้แต่น่าจะตาฝาด มันมีแต่เหล็ก1ก้อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะขุดไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าเรา ทำเพแอคหินได้ เราเลยสามารถขุดเหล็กได้ แต่ว่าเรายังใช้เหล็กไม่ได้นี่นะ ก็มาขุดไปก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีถ่านด้วย จริงเหรอเนี่ย แย่จังเลย ข้างล่างด้านโอ้ ค่อนข้างลึกเลยนี่นะ แต่ว่าเป็นถ้ำใหญ่อะครับ ข้างล่างตรงนั้น เป็นว่าขึ้นก่อนแล้วกันเนาะ เรายังไม่อยากไปหาไร่ตอนนี้ จะมีสักวันที่มา เสียงหัวเราะนั่นอีกแล้ว ผมไม่ชอบเสียงนั่นเลย ตรงนี้ขึ้นได้ด้วยวะ ขึ้นได้ เสียงนู จริงเราปีนน้ำตรงทางถ้ำที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกลับก่อนละ เพราะว่ามีเจ้าตัวลิงดักอยู่ตรงนี้ จริงไม่ต้องมีน้ำก็ได้นะ ปิดเลย โอเค โอ้ย ยังไม่ไปเหรอนะ คุณเร็ว เอ้ย ช่วยกันหน่อยได้ไหม อ๋อ หายไปแล้ว อ๋อ อยู่นั่นเอง นึกว่าหายไปแล้ว โถ่ วิ่งเข้าบ้านกันแล้วกัน จระเข้ ใช้มือเปล่าขุดอะไรไม่ได้เลยสินะ ต่อให้มันเป็นของชิ้นเล็กที่แบบว่าเอามือหยิบขึ้นมาก็ได้ด้วยนะ โอเค กล่อง ก็นี่เตาเผาเหล็กสักหน่อย ชึบ ผมมีเป้าหมายละ ก็คือปราสาทหลังนั้น แต่ว่ายังไม่มีแผน น่าจะต้อง อัพเลเวลเพิ่มก่อน ให้เราสามารถเข้าไป บุกเข้าไปได้ งั้นเดี๋ยวอัพให้ได้โล่ สามารถใช้โล่ได้ก่อนก็พอแล้ว แล้วก็ปัญหาตอนนี้ก็คืออากาศร้อน อยู่ในเขตร้อน อันนี้โล่ โล่ต้องใช้เลเวล 11 armor แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เริ่มจะร้อนไม่ไหวละ ลงน้ำเลย โอเค น้ำเคยเป็น safe zone นะครับ แต่ว่าถ้ามีจระเข้อยู่แล้วก็ จะไม่รอด ว้าว เข้ามาใกล้จังเลย ผมควรจะล่อมันออกไปไกลๆก่อนนะ ไกลจากบ้าน จากหมู่บ้าน เอาไปไว้ตรงปราสาทก็ได้ละ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันไม่ควรจะอยู่แถวบ้านผม หมายถึง ที่พักชั่วคราวที่อยู่ตอนนี้นะ อุ้ย อะไรฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไหนๆก็มาเช็คด้วยว่ามี กรงสปอนเยอะหรือเปล่าในนี้ สภาพดูดีเลยนะครับเนี่ย ถ้าทุบกรงสปอนออกไปได้ก็จะดีมากๆเลย เป็นเหมือนชั้นใต้ดินหรือเปล่า ไม่เลว ไม่เลว แต่ว่าการที่จะยึดได้เนี่ยก็คงต้องอีกสักพัก น่าต้องทำชุดเหล็กด้วยล่ะ ผมว่าต้องคราฟอุปกรณ์เหล็กทั้งตัวเพื่อจะไปลุยนะ งั้นก่อนอื่นก็ต้อง เก็บเวลก่อนสินะ บล็อกดินแล้วกัน เอามาใช้ต่อตัว จระเข้ นี่ไง
Ha ha.
เฮ้ย เอ็ง ไปนอนที่อื่น ไม่อยากจะเชื่อ จระเข้มันกัด ถึง บอกให้ไปที่อื่น เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปข้างนอก ไปนอนที่อื่นไป โอ้ย นอนเลยแล้วกัน จะได้เช้าสักที โอเค จระเข้ระยะการโจมตีมันเกิน2บล็อกนะครับ ซึ่ง มาดาบมาก่อน ซึ่ง ผมว่า ได้อยู่ได้ แต่ว่ามีเยอะสิ ถ้ามันมีตัวเดียวก็พอได้นะ โอเค ต้องรอเลือดดีก่อน ไม่งั้นตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลย เลือดไม่รีเพราะว่าอาหารไม่เต็มนะครับตอนนี้ ก็เลยคิดว่าการอยู่ต่อไปแบบนี้มันก็ เสียเวลาเปล่าๆนะ เองไม่ตีหรอก ตี แต่ทำไม เองถึงตีระยะประชิดล่ะ จะบอกนะว่าลูกธนูหมด สเกลิตันลูกธนูหมด แปลกดีฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไป เก็บเลเวล ให้ใช้โล่ได้ก่อนตอนนี้ สเกลิตันมา เฮ้ย What? หมุนจระเข้หมุนตัว โอ้ ได้นี้กลับมาแล้วฮะ ฉันว่าใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรอยู่ดีนะ แต่ว่า ดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย เอาละ มาจระเข้ เฮ้ย ฉันอยากได้อาวุธของแก โอเค ไม่ดรอป โอเค ไม่ดี ดึง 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 เข้าบ้าน โอเค ก็ต้อง ไปตายสักรอบหนึ่งก่อน เพื่อที่จะ ให้ตัวเองกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์นะ ไม่ไหวเลยฮะ ผมรู้สึกว่าจระเข้เนี่ยมันสู้ง่ายกว่าหมีนะ แต่ว่า ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีอะ หนีไปหาแร่ดีไหมเนี่ย ไม่สิ ถึงเราจะได้แร่มาก็เถอะ แต่ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี ยังไงต้องกลับมาเก็บเวล ถ้างั้นก็ไปหา monster ที่สู้ได้เก็บเวลก่อนแล้วกันเนาะ monster ที่เป็น สัตว์กินพืช เฮ้ย เริ่มโกรธแล้วนะ เอ็งจะตามไม่เลิกเลยจระเข้ งั้นเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน รอได้ธนูก่อน จะมาไล่ยิงให้หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟาร์มของด้วยแล้วกัน ก็จะพยายามไม่ยุ่งกับจระเข้แล้วกันนะ อันนี้ข้าวครับ เป็นอาหารที่ดี โอ้ไก่ ก็จริงก็อยากเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับ แต่ว่า มันต้องทำกรงก่อนนะ แล้วเราไม่ค่อยมีไม้อะสิ งั้นถ้าเจอกันในชาติหน้าก็ขอให้โชคดีแล้ว ไม่ชอบ ผมไม่ชอบตัวมัน ก็เลยตีไปก่อน โอ้ เลเวล แล้วก็เนื้อ หมี วิ่ง โอเค โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย เอาเข้ามา เอ็งเนี่ย ไม่ช่วยอะไรเลยนะ อุ๊ย โอเคครับ อยู่ในบ้านปลอดภัยที่สุดละ ก็เมื่อกี้ตายเนาะ ของในนี้หาย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ จระเข้ เอาไป อุ้ย ฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง 3 เลเวลเหรอ อุ้ยมีลูกจระเข้ด้วย เดี๋ยวนะ เออ เฮ้ย ปิดประตูปิดประตู โอเค โอเค เดี๋ยวผม ต้องรอรีเลือดอีกแล้ว โถ่เอ้ยน่าจะมี bandage นะ จะ bandage craft ได้หรือเปล่า bandage นี่ไง อ๋อ craft ได้ ใช้ bone meal แปลว่าต้องใช้กระดูกแล้วก็เชือก อ่าฮะ โอเค น่าจะไปแล้วสินะ เฮ้ยกบ เฮ้ย ยอดเยี่ยม เองไม่ตีแรงนะ ไม่กลัวหรอกนะ โอเคเดี๋ยวบัฟผมจะหมดแล้วบัฟอมตะตอนเกิด เข้าบ้านโอเคหมดพอดี ลูกจระเข้ ออกไปดี มันจะกลายเป็น part ฟาร์ม part ฆ่าล้างจระเข้แทนที่จะเป็น part สร้างตัวใหม่ อุ้ยอึดนะเนี่ย ลูกจระเข้ตัวเนี้ย โอเค อุ้ยตัวแม่ อ่าฮ่า EXP อู้ ลอยไปไกลอย่างเลย โอเค ตอนนี้หมูน่าจะติดอยู่ในน้ำ ซึ่งหมูมันว่ายน้ำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราสามารถตีได้ โดย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนสวน โอ้ โอเคเมื่อกี้มัน ขาหลังไปแตะพื้นก็เลยเด้งตัวกลับมาชนผมตายได้นะ เอ้ย เอ้ยจระเข้ โอ้ย โอเค เป็นว่า ได้ของคืนก็โอเคละ เข้ามา หินกับไม้ไม่มีพอที่จะทำอาวุธเยอะๆนะ ฉะนั้น ช่างมันก่อนแล้วกัน ผมต้องไปฟาร์ม ของเพิ่ม พวกไม้พวกหิน